รถติดดีจังเลยนะครับ Honda Africa Twin นะครับ เป็น รถที่ใช้สถาปัตย์เครื่องยนต์เดิมครับ แต่ว่าขยายจาก 998 cc เนี่ย เป็น 1089 cc นะครับ ถ้าจะไม่ผิด โดยพละกำลังแรงม้าและแรงบิดของเขาเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับ ไม่ถึง 10%อะประมาณ 4% 6%อะไรแถวๆนี้นะครับทำให้ปัจจุบันเครื่องยนต์ลูกนี้มีพละกำลังอยู่ที่ 101 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 105 นิวตันเมตรด้วยกันนะครับผม ซึ่งในเรื่องของแรงม้าแรงบิดเนี่ย มันไม่ใช่ ประเด็นสำคัญของเจ้า Honda Africa Twin เท่ากับความ smooth นะครับ การส่งกำลังได้ดีขึ้น แล้วก็ ความง่ายต่อการควบคุมมากยิ่งขึ้นครับ และในรุ่นนี้นะครับยังมีการเพิ่มระบบอิเล็กทรอนิกส์เข้ามาด้วยอย่างที่คุณเห็นอยู่ว่าตอนนี้ผมกำลัง ขับขี่อยู่ในโหมดทัวร์นะครับ ซึ่งในโหมดทัวร์นั้นเนี่ยก็จะมีการเซตค่าต่างๆเอาไว้นะครับ เป็นมาตรฐานคือใน 4 โหมดหลักนะที่เป็นทัวร์ Urban นะครับ Gravel Off Road เนี่ยค่าทุกอย่างเนี่ยจะไม่สามารถที่จะปรับ นะครับ adjust ตามใจชอบได้ ก็คือถ้าจะปรับ power engine brake traction control wheelie control ABS เองเนี่ย นะครับ ก็ต้องไปปรับ กันในโหมด user เนาะ ABS ตอนนี้ในโหมดทัวร์กับตัว Urban เนี่ยก็จะเป็น ABS แบบ on road นะครับ แต่ถ้าเป็น gravel กับ off road เนี่ยก็จะเป็น ABS แบบ off road นะครับ ในโหมดทัวร์ครับจะให้ feeling การขับขี่ที่แบบ เรื่อยๆนะครับ ชิวๆสบายๆ เพราะว่าอย่างที่เห็นคือ power เขามาแค่1นะครับ engine brake มา2คือ เป็นการขี่ที่แบบบางครั้งเนี่ยแทบไม่ต้องเบรกเลยนะ ถ้าแบบไปเรื่อยๆคือ ปิดคันเร่งไวหน่อยนะครับ engine ดึงแล้วก็ ไปได้เลยนะครับ ซึ่งการปรับโหมดง่ายมากครับ กดตรงนี้ ปิดคันเร่ง เปลี่ยนแล้ว ง่ายๆแค่นั้นเลย ซึ่งอันนี้ love มากกับการเปลี่ยนโหมดการขับขี่ที่ทำได้อย่างง่ายดายไม่ต้องกำคลัตช์ไม่ต้องปิดคันเร่งนานนะครับ ใน Urban ครับ จะเห็นว่าต่างกับทัวร์คือ power มันเพิ่มขึ้นมาเป็น 2 ซึ่งจะให้การตอบสนองของคันเร่งไฟฟ้าที่เปลี่ยนไปในทันทีเลยทีเดียวครับ จะเห็นว่า Honda Selectable Torque Control หรือว่า Traction Control เนี่ย วิ่งเต็มนะครับ คือ Level 7 Engine Brake ยังเหมือนเดิม และถ้ากดอีกทีเปลี่ยนเป็น Gravel Mode จะเห็นว่าหน้าจอเปลี่ยนไปด้วยนะครับ ซึ่งจริงๆ หน้าจอของแต่ละโหมดใน 4 โหมดหลักและอีก 2 โหมดรองเนี่ย คุณสามารถเลือกรูปแบบการแสดงผลได้ ซึ่งจะมีให้เลือกทั้งหมด 3 รูปแบบด้วยกันครับ อันนี้จะเห็นว่า power เต็ม engine brake control เต็ม traction เนี่ยจริงๆ เราสามารถปรับได้เองตลอดเวลานะครับ พอ power เต็มแล้วนะครับ มันก็จะแบบตึงๆหน่อยนะครับ แต่ก็ไม่ได้พุ่งจุดจี๊ดจุดจ๊าดอะไรมากนะ ABS จะเป็น off road นะครับ ปิดเป็น off road ครับ จะเห็นว่า power จะลงมาเหลือ 3 นะ คือ gravel อ่ะ ต้องบอกว่า gravel คือการที่เราขับขี่บนทางที่เป็นทางกรวดนะครับ หรือว่าทางลูกรังยาวๆแบบนั้นน่ะ คนขี่น่ะ น่าจะอยากได้ feeling ในการขับขี่ที่แบบเปิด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 แรงๆอะไรอย่างนี้นะครับ เพื่อให้รู้สึกท้ายสะบัดท้ายปัดนิดหน่อย ซึ่งตรงท้ายปัดอะไรพวกนั้นน่ะก็จะอยู่ที่การตั้งค่าของ traction control ด้วย ซึ่งถ้าเปิดไว้เต็มอ่ะ คุณเปิดคันเร่งไปเต็ม 100%อ่ะ ยังไงรถก็แทบไม่เสียอาการเลย จะมีอาการที่ตูดนิดหน่อยเท่านั้นเองที่แบบวืดวืดนะครับ ซึ่ง traction control เปิดเต็มเนี่ยก็ดีเยี่ยมมากแม้จะขับขี่ในถนนในเมืองก็ตาม เวลาฝนตก เวลาเจอฝาท่อ อะไรพวกนี้บอกได้เลยว่านุ่มนวลมากๆนะฮะ คือมันไม่ถึงขนาดว่า traction BM อย่าง F900 XR ที่เราไปขี่มา F900R เนี่ย traction มันจะทำเนียนมากอะ <coughs> ในขณะที่ Africa Twin จะมีอาการนิดหน่อยนะครับ พอให้ได้เฮ้ยมีอาการนิดเดียวนิดเดียวจริง แล้วก็เพิ่มตามเลเวลนะครับ คือเจ้าของรถควรใช้เวลาในการทำความรู้จัก traction แต่ละเลเวลด้วยว่า มันทำให้รถมีอาการออกมาประมาณไหน เพราะว่าแต่ละเลเวลอ่ะมันจะให้อาการของท้ายอ่ะไม่เท่ากันนะครับ อย่างเมื่อวานช่วงถนนเปียกๆเนี่ยเราเปิดยัดออกจากโค้งเงี้ย จังหวะที่เปิด traction ไว้เลเวล3อะไรเงี้ยมันก็จะแบบตูดก็จะแบบยืดนิดนึงนะครับผมแต่ถ้าเปิดลดหน่อยนึงเนี่ยมันก็จะแค่แบบตึกนิดเดียว นี่คือออฟโรดครับ หน้าตา interface ก็จะเป็นแบบนี้ครับ แล้วก็จะเป็น user 1 2 ซึ่งพวกนี้เราไปเซตค่าได้หมดเลยนะ อันนี้คือ wheelie นะครับ ก็คือป้องกันล้อหน้ายกนะครับ ส่วนที่บอกว่าขี่ในโหมดทัวร์แล้วกันชิวๆ ส่วนที่บอกว่าการที่เราสามารถปรับ traction control เองได้เนี่ยนะครับ เห็นว่า Honda Selectable Torque Control กับ Wheelie เนี่ยเราสามารถกดบนหน้าจอเองได้นะครับ แต่ไม่ควรกดตอนขับขี่แบบที่ทำเมื่อกี้นะ เมื่อกี้ถนนโล่งเลยลองกดดู เราสามารถเซตครับปุ่ม Favorite ตรงนี้ ปุ่ม Favorite ตรงนี้ครับ จะสามารถตั้งค่าได้ 3 อย่างนะครับ อย่างแรกเลยคือ Honda Selectable Torque Control หรือว่า Traction Control อย่างที่ 2 รู้สึกจะเป็น Wheelie Control และอย่างที่ 3 คือโหมดครับ คือแทนที่คุณจะต้องกดโหมดตรงนี้เองใช่ไหม คุณก็สามารถใช้ปุ่ม down เนี่ยในการปรับได้เลยอย่างนี้ Traction เต็มนะครับ ปิดคันเร่ง กด Traction เลือกได้เลยว่าจะเอาเท่าไหร่นะครับ จาก 7 จนถึงปิดเลยนะครับ ก็เท่ากับเลือกได้ 8 เนาะ ส่วนเรื่องการขับขี่ครับในการขับขี่ใช้งาน ท่องเที่ยว ต้องบอกครับว่าขี่ชิวๆอย่างเงี้ย เราขี่แบบไม่ค่อยเกินเกียร์ 4อ่ะ เกียร์ 4 คือความเร็วยืนพื้นทำได้สบายๆเลยนะ103 104แบบชิวๆเลย ซึ่งเนี่ยครับช่วงที่เราขี่มาหลายๆวัน กรุงเทพขอบเมืองนครนายกฉะเชิงเทรา อะไรพวกเนี้ย เราขี่ไม่ได้เกินเกียร์ 4แหละต่อให้ช่วงที่ถนนโล่งๆอาจจะมีบ้างเกียร์ 5 เกียร์ 6 แต่ส่วนใหญ่อะมันจะอยู่ที่เกียร์ 4 นะครับสบายๆเลยเนี่ยความเร็วยืนพื้น120ที่เกียร์ 4อ่ะคือ ชิลเลยอ่ะ103แรงสั่นสะเทือนน้อยมาก104สบายอ่ะคือเต็มที่คือ104แต่เกียร์ 5 หน่อย ยืนพื้นได้นะฮะ104ที่เกียร์ 5 แบบเบาๆเลยอ่ะแต่ถ้าสบายๆของผมว่า เกียร์ 4อ่ะ103อะไรเงี้ยเหลือเฟือเลยนะครับ หน้าจอนี้จะปรับผลตามตัวรถเก๋งเลยนะถ้ามันมืดมันก็จะเป็นสีดำก็คือไม่ให้รบกวนสายตามากนะครับ ยอดเยี่ยมการขับขี่ช่วงลงช่วงล่างของเขาอันนี้ไม่ใช่โช้คไฟฟ้าเนาะ แล้วก็ถ้า เน้นทางดำเป็นหลักอะผมว่า Adventure Sport ก็ fairing จะใหญ่กว่าและมีชิวหน้าที่ปรับระดับได้ด้วยตอนนี้คือเนี่ยลมตีแรงมากเข้าหัวนะครับเนี่ยเข้าช่วงนี้ แล้วก็จะมีเสียงดังในหมวกนะครับซึ่งซื้อตัว standard ไปก็ต้องเปลี่ยนชิวหน้าสำหรับคนที่เป็นสายชิลขี่เที่ยวท่องเที่ยวเนาะ แนะนำเลยว่ายังไงก็ต้องเปลี่ยนชิวหน้าครับแล้วก็ที่สำคัญเลยคือการ์ดแฮนด์ ถ้าอยากให้ลมโดนมือน้อยลงอีก ควรเปลี่ยนการ์ดแฮนด์ที่เป็นการ์ดแฮนด์ใหญ่ขึ้นมาเหมือนตัว Adventure Sport เนาะอันนี้มันแบบ การ์ดเล็กๆอ่ะคือเหมือนเอาไว้กันเวลาสมมติล้มหรืออะไรเงี้ยมันก็จะโดนการ์ดแฮนด์ก่อน ไม่เข้าที่ก้านนะครับแต่ก้านเขาเนี่ย ฝั่งก้านเบรกอ่ะมันจะมีตัวที่ว่าถ้ากระแทกจริงอ่ะ มันก็จะดีดหักไปเลยนะ ก้านคลัตช์ปรับระดับไม่ได้นะครับก้านเบรกจะมีเหรียญให้หมุนอยู่เมื่อวานขี่ตอนกลางคืนแล้วรู้สึกว่า ให้จอมาล้ำขนาดนี้มันเสียโอ้ มีอย่างหนึ่งที่แอบขัดใจก็คือ ประกับเขาอะ มันไม่เรืองแสง ก็แอบเซ็งนะ ที่แบบทำไมประกับไม่เรืองแสงอะเพราะว่าปุ่มมันเยอะมากใช่ไหมครับคือคนที่ใช้คนที่เป็นเจ้าของอะก็อาจจะชินแหละกับการที่แบบรู้แล้วว่าปุ่มอะไรอยู่ตรงไหนแต่อย่างเรารู้สึกว่าบางทีมันด้วยความที่ปุ่มมันเยอะอะ มันน่าจะ วงแสงขอบหน่อยหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็ไม่จำเป็นมั้งพอรถมันลุยไม่รู้ดิผมแค่รู้สึกว่าถ้ามันมีมันจะเยี่ยมมากเลยในแง่ของการ control ควบคุมรถนะแต่ไม่มีก็ไม่เป็นไรครับอาศัย ความเคยชินเอาก็ได้ ไม่ว่ากัน โอ้โหกระบะคอนยกนี่ ควันดำทุกคัน พระอาจารย์โฮมาร์ดดิสเบรกครับด้านหน้าเป็นคาลิเปอร์4 pot เนาะ นิชินด้านหลัง จานเบรกจะเล็กกว่านะครับ แล้วก็เป็นคาลิเปอร์แบบ2 pot โอ้โหเสียงดังแบบไม่วิ่งเลยอะ เบรกก็โอเคนะ เชื่อใจได้อย่างนี้ เห็นไหม Emergency Stop Signal ครับ <coughs> พอความเร็วสูงแล้วเบรกอ่ะมันจะมีไฟเบรกฉุกเฉินขึ้นมา สัก50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปนะครับ เห็นว่า พอเจอถนนแย่ๆปุ๊บมันก็จะมีอาการหน้าลอยๆหน่อยนะครับแต่เมื่อกี้ที่ความเร็วคุณเห็นใช่ไหมว่า 19-20 อ่ะหน้ารถยังถือว่านิ่งมากนะเมื่อเทียบกับรุ่นโฉมก่อนหน้า ทั้งที่ต้องเรียนตามตรงครับว่ารุ่นโฉมก่อนหน้านั้นมีช่วงหน้าที่ใหญ่กว่าและน้ำหนักด้านหน้ารถคือเวลาขี่รู้สึกว่าหน้ารถหนักกว่าแต่อย่างในตัวเนี้ยเมื่อกี้109 110ถนนดีๆสำหรับเรา ไม่ใช่109 110เมื่อกี้19 20อ่ะ ถนนดีๆสำหรับเราถือว่า หน้านิ่งเลยนะหน้านิ่งนึบเลยอ่ะดีเลยอ่ะนะครับ ส่วนช่วงล่างเองขับขี่บนถนน ก็ดีนะครับขับขี่บนถนนก็ดีดีเยี่ยมเลยยอดเยี่ยมคือมันโอเคมันก็ไม่ได้แข็งไปหรือนิ่มไปหรือว่าซับแรงได้ดีเหมือนแบบพวกโช้คไฟฟ้าหรือโช้ครถยุโรปนะแต่สำหรับเราคนที่ยังเป็นวัยรุ่นอยู่เงี้ยเราว่า มันให้ความมั่นใจที่ดีนะครับแล้วก็ซับแรงผ่านอุปสรรคได้แบบสบายๆคือต่อให้คุณเผลอไปกระแทกหลุมเลยทุกอย่างก็ ชิวๆนะครับ ตอนนี้ครับเราอยู่บนทางกรวดนะครับด้วยโหมดกาเวล ช่วงล่างซับแรงจากถนนแบบนี้ได้ดีมากครับ ไม่ต้องหวังว่าจะมีฝุ่นนะเพราะว่า <laughs> ฝนมันเพิ่งหมาด แต่เนี่ยคุณสามารถใช้คันเร่งเต็มๆได้เลยอ่ะเพราะว่า traction มันเปิดอยู่เต็มนะครับแต่ว่าพละกำลังกับ engine brake มาเต็มเนี่ยพอคุณเปิดแล้วคุณปิดปุ๊บมันก็จะดึง นั่งขี่สบายๆเลยเนี่ยทางอย่างเงี้ยยืนขี่ทำไมแต่จะยืนให้ดูว่าการยืนนะครับท่ายืนของมันแบบ เนี่ยทะมัดทะแมงมากเสียอย่างเดียวครับพักเท้ามันเล็กและเป็นยาง เนี่ยให้ท่าขี่ที่แบบ ทะมัดทะแมงขึ้นนะครับปรับองศาปรับอะไรมาให้แบบยืนขี่เนี่ยมีท่าในการ handling รถการหนีบถังการ control ถังเนี่ย ได้ง่ายขึ้นกว่าโฉมก่อนหน้านะครับ นั่งขี่สบายเลยเบาะมันจะปรับระดับได้ด้วยนะ แต่มันก็จะเตี้ยกว่าสเปคยุโรปแหละ ไปเรากลับไปวิ่งทางดำกัน ดีกว่านะครับ การขับขี่ในทางลูกรังเองเนี่ยก็ต้องบอกว่าโอ้โห เข้าคลองมะเดื่อไปลุยป่าเขาพัทยามาก็ชิวๆเลย คือมันทำให้เราเป็นรถที่แก้อาการได้ง่ายมากครับผม handlebar เขาสูงขึ้น 25 handlebar เขาสูงขึ้น 20.5 มิลนะครับกว้างขึ้นแล้วก็เข้าหาตัวมากขึ้นเนี่ยถ้าขี่เท่มากและการยืน handling ต่างๆเนี่ยบอกได้เลยครับว่าดีมากๆนะฮะเราได้ลองมาทั้งอย่างที่บอกไว้แล้วเมื่อกี้ทั้งทางทราย ทั้งทางหิน ที่เป็นหินก้อนใหญ่ๆ แบบคลองมะเดื่อนะครับและทางดินทางทรายแบบ ที่เคยไปขี่แล้วที่โค้ชพี่เล่พาไปขี่ในงาน Dirt Experience นะครับ Adventure Mania เนี่ย สิ่งที่สัมผัสได้เลยคือมันขี่ง่ายขึ้นจากตัวโฉมก่อนหน้าครับการ ปรับสรีระตัวรถการปรับ Handlebar ทำให้การควบคุมรถเนี่ยทำได้แบบง่ายขึ้นมากนะครับรู้สึกว่ารถมันเบาและควบคุมได้ง่ายขึ้น เกียร์ คันเร่งเองเนี่ยก็ smooth ควบคุมได้ง่ายระบบอิเล็กทรอนิกส์อย่าง traction control ที่เพิ่มเข้ามาละเอียดมากขึ้นเนี่ย ทีแรกเราคิดว่าการให้อิเล็กทรอนิกส์เพิ่มเข้ามาเยอะขนาดนี้อาจจะทำให้ Africa Twin ขี่ ไม่สนุกเท่าตัวที่แล้วหรือเปล่าแต่กลายเป็นว่าเอ้ยมันดีนะมันทำให้เรา สนุกมากยิ่งขึ้นปลอดภัยมากยิ่งขึ้นแล้วรู้สึกว่าไปได้เร็วยิ่งขึ้นในทางทั้งทางดำและทางออฟโรดครับ การเจออุปสรรคอย่าง หินนะครับทางที่เป็นหินลอยหินก้อนใหญ่ๆ ทางที่เป็นบ่อน้ำเป็นอะไรเงี้ยคุณสามารถ คือขี่ลุยไปได้เลยดุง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 ไปได้เลยปลอดภัยมากๆอย่างเมื่อวานผมขี่แล้วผมเปิด traction อย่างตอนที่ผมขี่ผมเปิด traction อยู่ที่ น่าจะเลเวล4นะครับไปได้สบายๆนิ่งๆเลยเปิดคันเร่งอย่างเดียวคุม balance ตัวรถให้ดีเท่านั้นเองครับ ไปสนุกสนุกเลย เจอหินก้อนใหญ่ๆหน่อยเนี่ย ที่ไม่ใช่แบบหินอุกกาบาตนะ เปิดคันเร่งชนใส่ไปได้เลยอ่ะ คือช่วงล่างมันดีมากดีขึ้นจากเดิม คือไม่ใช่อันเก่าไม่ดีนะ อันเก่าก็ดีแล้วแต่เนี้ยยิ่งดีขึ้นกว่าเดิมไปอีกนะ คือจากราคาที่เพิ่มมาจากเดิมรู้สึกจะ 550,000ใช่ไหมเป็น 559,000อย่างเงี้ย บอกเลยว่าโคตรคุ้ม คุ้มเกินคุ้ม มันไม่ใช่คุ้มแค่ว่าคุณได้หน้าจอสี คุณได้ระบบอิเล็กทรอนิกส์เพิ่มเข้ามา แต่มันคุ้มด้วยการที่คุณได้ โอ้โห The whole new bike อ่ะ มันคือ Africa Twin ที่ยังคงรูปลักษณ์และสไตล์การขับขี่แบบ Africa Twin อยู่ แต่ทุกอย่างถูกปรับปรุงให้ดีขึ้นกว่าเดิมทั้งหมดนะครับ แล้วเขาก็ฝ่าไฟแดงไป ใจเขาได้ เรามันไม่ใช่เจ้าถิ่นแล้วกัน เรารู้สึกว่าช่วงเกียร์ของเขาเนี่ยคือ ยาวขึ้นด้วยนะ ปรับอัตราทดทุกอย่างใหม่ top speed น่าจะมีคนเคยทำให้ดูแล้วก็ <laughs> ส่วนผมเนี่ยแค่รู้สึกว่าเกินพอเหลือจะใช้แล้วอ่ะ ไม่ต้อง top speed หรอก พละกำลังที่ไอ้นี่มีอ่ะ มันเหลือจะใช้แล้วอ่ะ แล้วจะบอกว่าที่เมื่อกี้ที่ขี่อ่ะ คือรถที่ติดยางลุยยาง adventure ของไมตัสด้วยนะคันนี้ไม่ใช่ยางเดิมมันนะ ถ้ายางเดิมจะยิ่งนิ่งกว่านี้ เข้าโค้งง่ายกว่านี้ แล้วก็เกาะถนนทำความเร็วได้ดีกว่านี้อีก เสียงลมอาจจะเข้ามาดังนะครับ แต่บอกเลยว่า ถึงเราบอกว่าลมมันเข้าตรงนี้ แล้วก็เสียงลมอาจจะเข้ามาบ้าง ดังดังประมาณนึง แต่หมวกกันน็อกไม่มีสะบัดไม่มีสั่นเลยนะเมื่อกี้นี่คือโหมดทัวร์ที่ power อยู่แค่หนึ่ง เป็นไง ยัดเมื่อกี้เข้าไป โหมดทัวร์ไม่ได้ขี้ๆนะคุณ ขี่ยาวๆเดินทางแล้วอยากจะเร่งแซงอยากจะอะไรก็ชิวๆอ่ะ สบายๆทำได้แล้วเนี่ยหน้านิ่งมากหน้านิ่งพอที่ผมจะเมื่อกี้อยู่เร็วประมาณนึงแล้วจะกล้าปล่อยมืออ่ะหน้ารถนิ่งมากนะครับ มันเหมือนมีจริงๆตัว fairing มันอ่ะ มี aerodynamic ที่เป็นช่องอากาศอยู่นิดหน่อยเหมือนกันนะ ไม่ใช่ว่าเป็นรถ adventure แล้วแบบหูลมหอบหน้าลอย อะไรขนาดนั้นอ่ะ เออไม่เลยเมื่อกี้คุณก็เห็นอยู่ว่า 19-20 มันนิ่งขนาดไหน จริงๆต้องบอกว่าขี่ในเมืองนะครับ ถ้าถนนมันประมาณเนี้ย มันก็โอเคนะ ไปได้เรื่อยๆ สบายๆ อยู่ครับ เปิดโหมด Urban เนี่ยมันพละกำลังเหลือเฟือจะพอเลยสำหรับการเร่งแซงสำหรับการที่จะไปพรึดเข้าข้างหน้าใครตรงไหนไงครับผม แต่ก็ถ้ามันทำความเร็วไม่ได้อย่างเงี้ยขี่รถเล็กก็ดีกว่านะฮะ เนี่ย ด้วยคันเร่งที่มัน power mode มันคือ2อะครับ มันจะมีความตึงมือกว่า โหมดทัวร์ที่จะส่งกำลังอีกแบบหนึ่งซึ่งจะชิลกว่ามีการตอบสนองที่ชิลกว่า ก็จะเหมาะกับการท่องเที่ยวเนาะการเร่งแซงที่ มีระยะ นะครับแต่อย่างเงี้ยบางทีเราแบบเฮ้ยชึบ เฮ้ยชึบ เฮ้ยชึบ อย่างเงี้ย เฮ้ยชึบ มันก็จะมีกำลังอยู่ในมือแบบ โอเคสำหรับการใช้งานในเมืองแต่ถ้าชอบหย่อนๆก็ power ลงมาเหลือ1อะครับก็คือขี่โหมดทัวร์นั่นแหละก็ได้เหมือนกัน เจอมุดอย่างนี้ปุ๊บมุดไม่ได้แล้วเราเข้าลาดพร้าวมาก็ต้องบอกว่า ไปตามสภาพของลาดพร้าว ติดตามรถเก๋ง อย่ามุดเลยครับ ไปชิวๆดีกว่าดูซิรถเก๋งคันใหญ่ๆเขายังขับไปเรื่อยๆชิวๆเลย <laughs> ไม่ต้องตากแดดไงล่ะ อาจเป็นเพราะบ้านเราอากาศมันร้อนนะครับคนก็เลยใจร้อนหัวร้อนแต่ ก็นั่งอยู่ในรถแอร์กันเย็นๆนี่หว่า <laughs> หัวร้อนทำไม เล่นโทรศัพท์ซะด้วย อย่าแปลกใจเลยครับที่เราจะเห็นข่าวแกร็บตายบ่อยช่วงนี้จะไปโทษจะไปอ้างว่าผมมองว่าอย่างนี้ไอ้คนทำมาหากินก็ใช่นะครับแต่เราต้องดูด้วยว่าเฮ้ย ผมเจอแกร็บเยอะมากที่ขับรถฉวัดเฉวียน ที่ขับรถที่น่าจะก่อให้เกิดอันตรายทั้งกับตัวเองและเพื่อนร่วมทางและแกร็บ ที่เล่นโทรศัพท์ แบบเมื่อกี้ ที่แบบถือโทรศัพท์เล่นเลยอ่ะ ซึ่งแบบ เด็ก3 ขวบก็รู้อะว่ามันไม่ควรไม่ใช่สิ่งที่ควรทำอ่ะ ก็ต้องบอกตามตรงอีกรอบว่าไม่อยากคืนเลย ไม่อยากคืน นะอยู่ทุกวันเอามาทุกวันขี่ทุกวัน ไม่ได้ไปไหนไกลแล้วก็ขี่ทุกวัน นี่คือถ้าสภาพถนนแบบรถไหลไปได้เรื่อยๆแบบนี้มันโอเคนะสำหรับผมแต่ถ้าแบบติดเลยแล้วเรามุดไม่ได้เดี๋ยวก็จะเซ็งหน่อยครับเพราะอากาศมันร้อนเนี่ยจักแร้เหงื่อแตกแล้ว สำหรับผมนั่งสูงอยู่ในเมืองแบบนี้ก็โอเคนะผมรู้สึกว่าสำหรับผมที่นั่งเบาะสูงมันอะ handling ง่ายกว่า control ง่ายกว่า เบาะเตี้ย handlebar นี่ตำแหน่งกระจกข้างของรถกระบะเลยนะเนี่ย อ้าว ชลบุรีนายขับรถขี่รถอันตรายนะชลบุรี ถามว่าทำไมไม่แซงมันอันตรายครับการแซงแบบปูดฟาดขึ้นมาอย่างเงี้ยโอ้โหสุดจริงจริง ต้องบอกว่าก่อนหน้านี้ครับเราจะมีโอกาสได้ไป Ultimate Adventure กับ Honda Big Bike บ่อยๆนะครับแล้วก็เรียนตามตรงว่า Honda Africa Twin เป็นรถที่เรายิ่งขี่ยิ่งชอบยิ่งขี่ยิ่งรักยิ่งขี่ยิ่งเข้ามือยิ่งสนุกยิ่งรู้ว่ามันมีศักยภาพในตัวมันเยอะมากและแน่นอนครับในการที่เราขี่1,100ครั้งก่อนนั้นเนี้ยมันช่วงแป๊บเดียวนะครับตอนนี้ได้อยู่ด้วยกันเต็มๆเนี่ยประมาณ2วัน3วันเนี่ย บอกเลยครับว่าเจ้า Africa Twin 1,100ยิ่งทำให้เรารัก Honda Africa Twin มากยิ่งขึ้นไปอีกคือก็ได้เรียนตามตรงอยากได้นะถ้าเทียบกับ GS GS มันดีมากจริงๆอ่ะ GS มันดีมากจริงๆแต่ราคา GS ก็ซื้อไอ้นี้ได้2คัน คือต่อให้ตัดเรื่องราคาไปเทียบ GS กับคันนี้ผมก็ยังอยากได้ Africa Twin มากกว่า GS อยู่นะ ผมอาจจะยังไม่ได้ต้องการความ สะดวกสบายมากอะไรขนาดนั้นมั้งไม่รู้ดิแต่ผม ถ้าจะต้องซื้อผมคงซื้อ Africa Twin มากกว่า GS หรือถ้ามี GS ก็คงมี Africa Twin ด้วยถ้ารวยขนาดนั้นนะโชคดีไม่ถูกลอตเตอรี่สักทีว่ะ <laughs> เลี้ยวง่ายอ่ะคือต่อให้เป็น Adventure Enduro ก็จริงแต่เรื่องการขับขี่บนทางดำก็ไม่ได้ขี้เหร่เลย ดี ดีจริงๆอ่ะคุณเนี่ยเกียร์5หย่อนหย่อนสบายสบายเลยหย่อนจริงๆอ่ะหย่อนแบบ โอ้ เอาละครับฝากกดไลค์ Subscribe แชร์กันให้ด้วยนะครับแล้วมีโอกาสจะพามาขับรถเล่นขี่รถเล่นกันอีกครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ